กูนั่งดูวนอยู่หลายรอบมากแล้วเหมือนเหมือนทุกตรง กูมองไปตรงไหนก็กู ทุกตรงเลยท่าหยิบ ชุดความสูงใกล้เคียงกูมากเห็นตรงไหนก็ใช่ แล้วเนียนด้วยนะไม่หันหน้ามามองทำให้คนคิดว่าเป็นกูเนี่ย กูเห็นเองกูยังคิดว่ากูไปยืนอยู่ตรงนั้นเลยเนี่ยกูไปตรงไหนเนี่ยกูทำท่านี้ตอนกี่โมง ชัดมาก มองมุมไหนก็ใช่ จะมีดราม่ามาว่าอาจารย์เออว่าไปเหอะกูไม่ได้ทำกูจะไปกลัวอะไร เล่นกันไปเหอะกูไม่ได้ว่าอะไรหรอก สนุกสนานดีออกเครียดกันมาเยอะแล้วทำอะไรให้มันสนุกบ้างแต่กูทำเองไม่ได้ไงใครจะเอาไปทำก็ไปทำมันไม่ใช่กูนี่ ใครอยากทำอะไรทำไปเถอะ ฉากด้านหลังสวยไม่ใช่ฉากจากของจริงจ้า ของจริงๆเลยจ้าต้นไม้จริงไม่ใช่ต้นไม้แสดงแทนจ้ากล้วยไม้จริงไม่ใช่กล้วยไม้แสดงแทนจ้าบ่อน้ำข้างหลังกูก็บ่อน้ำจริงไม่ใช่บ่อน้ำแสดงแทนจ้าแต่มันมืดมึงเลยมันไม่เห็นบ่อ เดี๋ยวรอกูได้บ่อนี้ก่อนกูจะติดโซล่าเซลล์ฉายลงไปในบ่อเวลากูไลฟ์สดจะได้เห็นบ่อชัดๆหน้าเหมือนอาจารย์เบียร์ตื่นธรรมเลยจ้ะก็กูไงจะใครล่ะ ตัวจริงจ้าไม่ใช่ตัวแสดงแทนจ้าไม่ใช่อาจารย์เบอร์จ้าไม่ใช่อาจารย์ก๊อฟจ้าอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมจ้า สันขวาน กูฮามาก ลูกน้องเก่ากูสมัยทำงานประจำทักมาหากูกัน บอกว่าเห็นกูเนี่ยเต้นท่าเก็บของลิซ่า แบ็คพิง ทักมาถามกูว่าจริงไหม แล้วก็ต่างคนต่างพิมพ์รอรออาจารย์เบียร์มาตอบก่อนว่าจริงหรือเปล่าโอ้ยเดี๋ยวนี้อยากดังอะไรนะ อะไรนะตามกระแสขนาดนี้เลยเหรอ กูก็เปิดเข้าไปอ่านกูยังไม่ตอบนะกูก็เปิดเข้าไปอ่านแล้วกูก็ด่า สันขวาน มึงคิดว่ากูจะเก็จะทำหยิบของท่าลิซ่าเหรอกูบอกว่านั่นมันอาจารย์เบอร์ อาจารย์เบอร์เนี่ยเขามาขออนุญาตกูว่าขอทำท่าลิซ่าเก็บของได้ไหม แต่อาจารย์เบอร์มันก็สันดานไงทำเสมือนกูเลยประเด็น แล้วหันหลังประเด็นแล้วไม่ให้ดูหน้าด้วยไม่เฉลยเลย แล้วเหมือนกูยังก็เหมือนเหมือนทุกตรงหันไปตรงไหนก็เหมือนเหมือนทุกอย่าง คนก็คิดว่าเป็นกูจนลูกน้องเก่ากูเนี่ยคิดว่าเป็นกูเลยเหมือนมาก โอ้ยตาย คนเลยคิดว่ากูเนี่ย ทำท่าเก็บของลิซ่าจริงๆและกูก็เข้าไปดูคลิปมัน คนดูเป็นล้านคน ป่านนี้คนทั้งประเทศเนี่ยเข้าใจว่ากูเต้นเองหมดแล้วมั้งน่ะ โอ้ยตาย ชิบหายหมดแล้วกูชื่อเสียงที่เพียรพยายามในการสะสมมาออกข่าวออกทีวีออกโทรทัศน์พัดลมมากูว่าชิบหายหมดแล้วทุกวันนี้ไม่เหลือแล้ว ชื่อเสียงกูป่นปี้เพราะเอียจันเบอร์หมดแล้วกูว่า โอ้ย แล้วไม่เปิดหน้าด้วยนะเนียนมาก มาขออนุญาตกูไงกูบอกเออทำไปเถอะกูก็ไม่คิดว่าจะทำแบบนี้ไงประเด็น ดีเพลินดี กูดูซะเพลินเลยกูชอบมาก คนดูบานเลย แสดงว่าอย่างน้อยคนก็ยังจำกูได้นะ อาจารย์เบอร์นี่หน่อยเป็นตัวแทนกูได้เลยนะ เป็นตัวแทนทำคอนเทนต์ที่เป็นแบบตามกระแสใน TikTok อ่ะอาจารย์เบอร์นี่ตัวแทนกูเลยนะ อีกหน่อยมอบหมายให้อาจารย์เบอร์เลยนะ มีคอนเทนต์อะไรนะตามกระแสนะอาจารย์เบอร์จัดการเลยไม่ต้องขออนุญาตกูเอาเลยเต็มที่ กูจะได้อยู่ในกระแสแต่กูทำเองไม่ได้ไงมอบหมายให้อาจารย์เบอร์ทำเลยเต็มที่ไปเลย คนจะได้สนุกสนานเฮฮากัน กูชอบใจมากแต่สยอง สยองเลยกูเห็นเข้าไปที่สยองเลย ขนพองสยองเกล้าเลย กูบอกเอาละกูกูเห็นปุ๊บเอาละ กูแน่ๆยังไงอีคนดูก็ต้องคิดว่าเป็นกูแน่ๆไม่รอด เดี๋ยวเธอมึงกูมั่นใจว่าต้องมีคนคิดว่าเป็นกูแน่ๆซะจริงๆวันนี้เลยทักมา แล้วบอกว่าไงรู้ไหมอาจารย์เบียร์เต้นให้ดูหน่อยส่งคลิปมาให้ดูในกลุ่มนี้เลย ไม่บอกใครหรอกเดี๋ยวจะปิดเอาไว้จะเก็บไว้เป็นความลับเฉพาะในกลุ่มเรานะไม่แฉอาจารย์หรอก กูด่าว่าไงรู้ไหมมึงอะตอแหลมึงน่ะตัวแรกที่จะแฉกูไอ้สันดาน แหมจ้องจะเล่นกูแล้ว กูชอบมากแต่ละคน กูคิดไว้ในใจอยู่แล้วต้องมีคนเชื่อว่าเป็นกูซะจริงๆและอีพวกนี้นะอยู่กับกูมาเป็นปีตอนกูทำงานประจำใช้ชีวิตกันนะโอ้โหแทบจะกระโดดขี่คอกัน จำกูไม่ได้โอ้โหมันหน้าแบบ กูอยากจะเอากระโถนเขวี้ยงแล้วเกิน สันดาน โอ้ยชีวิตกูต้องมาเจอกับอะไรก็ไม่รู้แต่ละอย่างแต่ละอย่าง กูเข้าไปดูนะคนดูเป็นล้าน ไอ้กูดูสิ ตอนนี้คนดูเท่าไหร่แล้ว มันพิมพ์ว่าอะไรว่าจานแล้วก็เบอร์เหรอ นี่มาแล้วจานเบอร์ ล้านสองมึงดู คนดูล้านสอง อยู่หลายรอบมากแล้วเหมือนเหมือนทุกตรง กูมองไปตรงไหนก็กู ทุกตรงเลยท่าหยิบ ชุดความสูงใกล้เคียงกูมากเห็นตรงไหนก็ใช่ แล้วเนียนด้วยนะไม่หันหน้ามามองทำให้คนคิดว่าเป็นกูเนี่ย กูเห็นเองกูยังคิดว่ากูไปยืนอยู่ตรงนั้น แต่กูทำเองไม่ได้ กูนั่งดูวนอยู่หลายรอบมากแล้วเหมือนเหมือนทุกตรง กูมองไปตรงไหนก็กูคนแชร์ตั้งแบบ สิบสองจุดหก เค คอมเมนต์ สองพันสองร้อย ถูกใจเจ็ด เจ็ดหมื่นกว่า คน กดบันทึกคลิป มึงดูนะน่าตกใจมากคนบันทึกคลิป หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก คนมึงบันทึกมาทำอะไร กดแบบกดแบบเขาเรียกอะไรกดตรงสี่เหลี่ยมโบโบเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรกดแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบกดไว้เวลานั้นจะได้กลับมาดูซ้ำๆได้อะเขาเรียกกดบันทึกอะไรกูก็เรียกไปถูกไอ้กดตัวเหลืองๆอะไอ้โบสีขาวแล้วจะขึ้นเป็นสีเหลืองเนี่ยบันทึกทำไมก่อนกดทำไม กูอยากรู้แค่นี้เลย จะวนกลับมาดูเพื่อ โอ้ย กูละเชื่อเลย เออรายการโปรด มึงจะโปรดเพื่อดูรอบเดียวก็พอแล้ว โอ้ยสันขวาน เราเชื่อไปโดยบริสุทธิ์ใจไปแล้วครับว่าเป็นอาจารย์เห็นไหม มีคนเชื่อซะจริงๆว่าเป็นกูมึงดู ตกควายได้ตัวอ้าว มึงดู โอ้ย นี่ถ้ากูสละชุดบางชุดให้อาจารย์เบอร์กูว่าเหมือนกว่านี้อีก และทำถึงมากกระทงกระโถนนี่เหมือนกูเป๊ะไปสรรหาซื้อมาจากไหนก็ไม่รู้กระโถนใบเดียวกับกูเป๊ะเลยแล้วกูจะบอกให้กระโถนลายนี้หายากเลยนะไม่ใช่ใบนี้นะ ใบที่มันจะมีน้ำทองแล้วเป็นหงส์มังกร หายากมากแต่มันไปหามาได้มึงดู <laughs> โอ้ย อีกคนที่เชื่อนี่คือปัญญาอ่อนมากแล้วกูจะบอกให้ใครที่เชื่อว่าเป็นกูนี่คือปัญญาอ่อนมากเลยนะ กูฮามาก ตอนแรกคิดว่าเป็นอาจารย์จริงๆข่าวหนึ่งมึงดูมึงดูแต่ละคน แล้วมึงก็ไม่แหกตาดูช่องเลยว่าช่องอาจารย์เบอร์มันก็เขียนชื่อช่องอยู่ว่าอาจารย์เบอร์ โอ้ย เขาใช้ เอ ไอ ค่ะเขาไม่ใช้ เอ ไอ จ้ามันทำเองเลย ลูกศิษย์กูนี่แหละเป็นคนทำมันชื่ออาจารย์เบอร์ไม่ใช่ เอ ไอ อันนี้ชมใช่ไหมคะชมจ้า แว็บแรกใช่เลย เออกูถือศีลกูเต้นไม่ได้นะมึงถ้ากูเต้นนี่ฮาเลยนะ เข้าใจอาจารย์เบอร์แอบถ่ายอาจารย์เบียร์ไอสันดาน มึงก็ยังจะเอาให้ได้เนาะ <coughs>